เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนสยองกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเมื่อล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์เรื่องราวสุดสะพรึงนะครับจากเพจ Drama-addict ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ได้พบว่าตัวเองมีตุ่มแปลกๆนะครับที่คล้ายกับสิวอยู่ที่ขา แต่ว่าพอสังเกตดูดีๆนะครับได้พบอีกด้วยว่ามันขยับได้ด้วย ก็สุดท้ายนะครับเจ้าตัวจะตัดสินใจรีบไปหาหมอเพื่อผ่ามันออกนะครับและพอได้เห็นสิ่งที่ออกมาทำเอาเจ้าตัวถึงกับขนลุกทั้งตัวเลยทีเดียวครับ โดยทางด้านของเพจ Drama-addict นะครับได้มีการออกมาโพสต์ภาพแล้วก็วิดีโอที่ส่งมาจากลูกเพจรายหนึ่งนะครับที่ได้ออกมาเล่าเรื่องราวสุดสยองดังกล่าวนี้นะครับโดยระบุว่าสวัสดีครับพอดีผมเห็นโพสต์เกี่ยวกับแมลงพอดีผมอยากมาแชร์ประสบการณ์ครับผมโดนมาเมื่อ2ปีก่อนแต่ที่ผมโดนคือแมลงทัมบูฟลายหรือแมงโก้ฟลายตอนแรกๆผมเข้าใจว่ามันเป็นหัวสิวแต่พอปล่อยทิ้งเอาไว้มันเริ่มลามจนเป็นหนองผมก็เลยเริ่มสังเกตที่ขาตัวเองทีนี้ผมเห็นว่ามันขยับได้เลยรีบไปหาหมอหมอนัดมาผ่าออกโดยเอามีดเปิดปากแผลแล้วเอาที่คีบคีบออกครับเหตุเกิดตอนที่เดินทางไปที่ประเทศแทนซาเนียแอฟริกาตะวันออก ซึ่งทางนี้สำหรับเจ้าตัวนี้วงจรชีวิตจะแตกต่างจากของ botfly เจ้า mango fly หรือแมลงวันมะม่วงนี่ตัวเมียจะไปวางไข่บนดินหรือตามเสื้อผ้าพอฟักออกมาเป็นตัวอ่อนจะไชเข้าผิวหนังของเหยื่อโดยที่เหยื่อไม่รู้สึกเจ็บปวดและโตเต็มตัวในเวลาประมาณ 8-12 วันจากนั้นมันจะไชออกจากเนื้อของเหยื่อร่วงลงพื้นดินกลายเป็นดักแด้และฟักตัวเป็นแมลงวันต่อไปใครที่เดินทางไปต่างประเทศที่เป็นแหล่งอยู่อาศัยของหนอนแมลงพวกนี้ต้องระวังเอาไว้ให้ดีด้วยนะครับในประเทศไทยไม่มีแมลงพวกนี้แต่ถ้าเราไปต่างแดนอาจจะไม่คุ้นเคยกับโรคพวกนี้กัน
ไอ้เหี้ยแล้วไปแล้วกลัวหมอเลยนะไอ้สัส ไม่ขยับให้หมอดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นชัดเลย
เฮ้ย มันน่าจะตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
อืม โอ้ ฉี
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์